สวัสดีครับพบกับปิติอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว รถคันนี้นะครับ คือ จะไปเล่นรถตั้งเกมเลยนะ อันนี้รถคันนี้ก็มาจากกิจกรรมใหม่นี้นะ มัน ต้องจ่ายเพชรจำไม่ได้ว่ากี่เพชร แต่มันเก็บให้มากอะ ร้อยสี่สิบกว่าเพชรมั้งจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยว ไปกันในเกมเลยปิ้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะ ผมว่าถ้ามันเป็นแมป เกาะสวรรค์อะ จะดีมากเลย เพราะว่า ผมรู้ว่ารถมันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถ้าเป็นแมปที่แมปมันมาใหม่อะหารถโคตรยาก ไม่ใช่มัน drop น้อยนะ ผมไม่ค่อยรู้ว่ารถมันอยู่ตรงไหนบ้าง ตึงไหมเกมเนี่ย เกมนี้ก็ ไม่ค่อยตึงนะ แบบสายฟรีเยอะอยู่ โอเคแมปนี้โคตรดี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมี
แต่ไม่รู้จะตายต้นเกมไหมนะ ถ้าตายต้นเกมนี่จบเลยอะ ผมจะไปลงตรงปล่องบีมานะ ข้างๆมันจะมีรถ ถ้าตรงนั้นไม่มีก็บีมามีสองคัน ถ้าบีมาไม่มีก็กาตูอีกสองคัน ถ้ากาตูไม่มีสุสานแล้วก็ สนามยิงเป้าก็มีสองคัน น่าจะมีมั้ง มันต้องมีแหละ ไม่มีไม่ได้ เฮ้ยเรื่อง มีคนด้วยอะสงสัยน่าจะได้ยิงคนก่อนนะ ผมว่าได้ได้ยิงแน่ๆ ไปลงไหนอะ เอ้า เขาไปลงไหนอะ เดี๋ยวฟาร์มของก่อนนะ เพื่อมีคน นั่นไง แตก <laughs> เขาวิ่งมาตรงกลางเลยอะถ้าเป็นปล่องเนี้ยทุกคน ให้วิ่งมาทางด้านข้างอะถ้าไม่มีไอ้บอล มันสแน็ควิ่งได้ เอ้า เออถูกแล้ว เล่น เอ็ม พี ไฟ ดีกว่านะ แต่มันมีภารกิจสังหารคนด้วยลูกซองด้วยอะ เอ้า ไหนรถวะ ไม่มีรถอะ ด้านล่างยังมีไหมอะ อ๋อ ด้านล่างก็ไม่มี เยี่ยมไปเลยสิครับ เฮ้ย นี่แฟนผมเองนะ ขออ่านคลิปก่อนนะครับ โอเค มันมีรถไหมอะ นั่นไง มอไซค์ <laughs> โอเค เราจะมาเริ่มกันเลยนะ ถ้าเป็นไม่ได้จะไม่ลงจากมอไซค์นะ สเต็ปผมก็ขี่เรื่อยๆ แต่ไหนคน เฮ้ย คนอยู่บนปล่อง ขอยิงคนก่อนได้ไหมเนี่ย เขาเป็นพุ่มหญ้าดักเราเลยอะ เฮ้ย เกือบตายไหมล่ะ เกือบตายไหมล่ะ เฮ้ย มอไซค์จะพัง เดี๋ยว ไม่อยากเสี่ยงเลยอะ ขอหากันใหม่ก่อนได้ไหม แถวนี้น่าจะมีนะ โอ้โห ไม่น่าเรียกเขานานเลย มอไซค์ใหม่ก็สวยเหมือนกันนะ ผมว่าสวยกว่าคอมไบ แต่มันเป็นความชอบของแต่ละคนอะ มอไซค์ จอดแบบเดียวไม่ได้เลย มันยิงมอไซค์ผมแล้วอะ ต้องไปแก้แค้นอะ สปอร์ตไม่เอา เห็นไหม ตรงนี้ไม่สองคัน ถ้าผมอยากได้มอไซค์อะ เฮ้ย อัพก่อนก่อนนะ พวกนี้มันร้ายอะ ตายเกมโดนแน่ ไอ้ยา ตัวละครของผมมันต้องใช้ยาเยอะนะ เพราะว่าเลือดมันสองร้อยห้าสิบเลยอะ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงอะ เอ้า ไม่มีอีก โอ้ แต่มีคน นี่ เป็นไงล่ะ หัวแตกไปดี อยากได้มอไซค์ใหม่ ที่เน็ตดีกว่านะ จะได้ไม่ต้องพันยา เพราะเลือดเราสองร้อยอยู่แล้ว อันนี้มันแค่เลือดเสริมอะ มีมอไซค์ไหม เฮ้ย มี อันนี้ยิงทิ้งไปเลย เดี๋ยวมีคนมาเล่น <laughs> กำจัดหลักฐาน เดี๋ยวไปตรงวีมาเลยนะ ถ้ามันอยู่นี่ผมเอาเลยอะ เฮ้ย ต้องไปแลกของก่อนดิ ไม่มีของสู้ เหมือนเกมนี้มาสอนการเดินเกมด้วยรถนะ ระเบิดไปด้วย เพื่อมันอยู่บนป้อมไหมต้องใช้ระเบิด แบบเต้าสกิลนี้คือใช้รถไปเลยแบบไม่ต้องกลัวตายยังไงมันก็ยิงไม่โดน ยกเว้นรถระเบิดนะกับ sniper sniper นี่คือพวกบาเรตพวกเนี้ยโคตรกลัว ยิงทีรถพังอะ แบบสองนัดคือรถระเบิดเลยอะ มันจะอยู่อีกไหมวะ เฮ้ยมันข้อนี้เห็นอะไรไหม อันนี้มันกล่องโซคิดว่าคน แต่ขอดูคนมันป้อมก่อนนะ มีไหมทุกคน ไม่มีอ่ะมันไปแล้วมั้ง เอ๊ะก็ไปแล้วดิแต่มันอยู่กองเย็นแล้วแหละ เออเน่เน่ เน่เสียงมึงเครื่องตัดหญ้าเลย นี่นะครับรถใหม่สวยไหม ล้อโคตรสวยอ่ะ ดูด้านใน โคตรเท่ ก็เดี๋ยวขอไปหาที่ทำหมกคลิปก่อนนะ ตรงนี้ได้ไหม โอเค อยากเจอคนคนจะหมดแมปแล้ว เฮ้ยวงฟ้าเราต้องไปวงฟ้า วงฟ้าน่าจะมีคน เด็กแว้น เฮ้ย ขี่ร้อยแปดอะ ไม่ใช่ร้อยหกนะร้อยแปดโคตรแรง โคตรแรงอะครับ มาแล้วจ้า มีคนไหมครับ อ่าคนครับ ไม่มีคนเลยครับเฮ้ยได้ยินเสียง เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม ไม่คิดได้ยินเสียงอะอยู่ตรงไหนวะ ขวามือ ชั้นในด้วย อ๋อบนบ้าน <laughs> ตายมึงต้องตาย เฮ้ย ไม่ได้อะมันอยู่บนบ้าน เฮ้ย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  ขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษครับขอโทษ อืมคนดูเรา ไอ้นี่ ว่าจะไม่ยิงแล้วนะจะถอยเลยนะ อือหือ ยิงรถกู โอ้ เห็นนะ เห็นนะครับ เฮ้ย <laughs> มือโคตรหลุนอ่ะ รุ่นป้องก็มีตัวรถก็ไม่มีละ จบกัน เกมนี้ก็ตามที่เห็นนะ รถผมพังอ่ะ ต้องไปต่อคลิปหน้าเนี่ย อุตส่าห์ได้รถแล้วอ่ะ เสียดายไหม โอเค เสียดายอ่ะแต่ก็ได้รีวิวไปแล้วนะเพื่อใครยังไม่เห็น โคตรคม ปืนอะไรวะ ยิงไม่โดนเลยอะ เฮ้ยโดน ปืนอะไรอะ เอ็ม สิบสี่ไหมอะ เอ็ม สิบสี่ไหมวะทำไมยิงไม่โดนเลยอะ พันยาชิวๆ <laughs> ดุ้ง มีคนดุ้ง จะเอ๋ ฮ่าฮ่า แตกไปดีครับ เออ แล้วคลิปนี้จะตั้งปกคลิปว่าอะไรดีวะ รีวิวรถละกันเพราะว่าเมื่อกี้ได้รีวิวแล้วนะ ก็จะมาสอนเล่นแบบรถอะ แต่เมื่อกี้ก็ได้รีวิวรถไปแล้ว มาเป็นรีวิวรถละกัน เสียดาย เจอวัดเลยเนี่ย เล่น ยู เอ็ม พี ดีกว่านะ เอโซนอีก เอามาวัดใจไปเลย ถ้าโดนเอโซนจะเอาคลิปลงเลยอะ แต่ถ้าไม่โดนก็เล่นต่อ ถ้าโดนก็ ตัดลง มาดิ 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 โอ้อะไรวะ เล่นปืนอะไรดีอะ อืม เมื่อกี้ก็เจอแล้วทำไมไม่เล่นวะ ปะกี่ตุกตุกไหม ผมเห็นไม่เคยมีใครขี่เลยนะตุกตุกอะ อันนี้ผมไม่ชอบใช้ทิ้ง โอเค เฮ้ เล่นมาห้าปียังไม่มีสกินรถตุกตุกเลย ก็ช้าดู <laughs> ช้ามาก เอ้ยมีคนมันป้อม เฮ้ย โดนนะ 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 โอ้โหเดี๋ยวดู ทำอะไรอะ นี่มันร้ายวะ ไอ้นี่มันร้ายวะทุกคน เอาดิวัดใจไปดิ มีชนะตรงไหนวะ เมื่อกี้เสียงอะไรอะ บนก้อนหินก็มีตัว มึงจะลงไม่ลง มึงจะลงไหม กูถามว่ามึงจะลงไหม ผมรักป้อมครับ กูถามว่ามึงจะลงไหม ผมรักป้อมครับ <laughs> มาดิวัดใจไปดิ ผมก็ไม่กลัวนะ มีรถตุกๆอยู่ วงแค่แค่นี้เอง เออ ชิวชิว ชิวชิวที่นิวยอร์ก ตัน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  มึงจะลงไหม แค่นี้ มึงไม่ลงผมก็ไม่ไปนะ ง่ายๆ จะลงไหม แค่นั้น ห่าวะ เสียชีวิตเหรอวะ จะตายเลย ฮ่าฮ่ามันตาย ทำไมดีครับ ไม่มียา เมื่อกี้มันตายวงใช่ไหม บอกแล้วไอ้น้อง พี่มันเก่าพอ แฟนผมตอบแชทอีกแล้วอะ ไม่รู้มันจะขึ้นไหมนะ แฟนผมป่วยอะ เล่นลูกซองดีกว่านะ มาดีครับ ตุกตุกมาละ ชื่อเฮ้ยมีคน บวกกันไป ฮ่าฮ่า เออดีไม่ได้โปรนะ ซ้ำได้ไงวะ เฮ้ยช็อตนั้นอะ โคตรเวอร์ เวอร์ไหมอะ พันยาไม่รู้ที่ อ่ะ ตายเฉย ผมควรเล่นยังไงดีอะ ตุกตุกเนี่ย เพนไม่ได้เอาตุกตุกชนเลยนะตายเกมอะ ไม่รู้จะเล่นได้ไหม ตุกตุกมากอะไร เฮ้ยเฮ้ยโดนโดน เชฟหายละ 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 กลางโดนตีนเลย ฮ่าไม่ตาย ขาเขาแปดป่ะนะ พวกกี้โกง ไอ้พวกกี้โกง ไอ้พวกกี้โกง ไอ้พวกขี้โกง อ่ามาดิไม่ต้องยิง ก็มาดีครับ <laughs> ระเบิดรัวๆอะครับเหมือนระเบิด อืม บอกสี่สิบแต้มเอง ซีซั่นนี้ไม่ได้เก็บแต้มด้วยอะ ก็มาดีครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ตอนแรกจะไปเล่นรถทั้งเกมนะแต่รถดันพัง ก็เลยเดินยิงปกติแต่ก็ได้ที่หนึ่งเฉย แต่ก็ได้รีวิวรถไปแล้วนะนี่ มันก็สวยอยู่นะ ดูดิ ล้อโคตรสวยอะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วย ไปแล้ว